สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ วันนี้คุณรตีพาไปเที่ยวที่ขอนแก่นค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดร่วมจิตนะคะ ภายในเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ ซึ่งตลาดร่วมจิตแห่งนี้นะคะ ในอดีตคนขอนแก่นนะคะ จะเรียกว่าแผงลอยค่ะ ตลาดโต้รุ่งร่วมจิตนะคะ หรือในอดีตที่เราเรียกกันว่าแผงลอยนี่นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนสถิตยุติธรรมค่ะ ระหว่างถนนกลางเมืองและถนนหลังเมืองนะคะ ไม่ไกลจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนเท่าไหร่นักนะคะ ภายในตลาดแห่งนี้นะคะ จะมีของกินมากมายเลยค่ะ เป็นอาหารจานเดียว อาหารตามสั่ง แหนมคลุก ปอเปี๊ยะทอด หมี่กะทิก็ขึ้นชื่อนะคะ ขนมหวาน หรืออาหารอีสาน ส้มตำ ประเภทตำต่างๆนะคะ ของหวานชนิดต่างๆ ไอศครีม ผัดไทย หรือว่าเย็นตาโฟ หรือว่าโจ๊กเหล่านี้นะคะ ภายในตลาดโต้รุ่งร่วมจิตแห่งนี้นะคะ หรือตลาดแผงลอยเนี่ย ขนมหวานก็ขึ้นชื่อมากนะคะ อาหาร ก็ขึ้นชื่อหลายๆอย่างนะคะ พวกขนมไทยต่างๆ สารพัดขนมไทยค่ะ มีร้านขายอยู่ประมาณ 2-3 ร้านนะคะ อร่อยทุกอย่างค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ นี่ร้านขายขนมไทยค่ะ ส่วนด้านนี้เป็นร้านซาลาเปาค่ะ นะคะ โอ้ย อร่อย อร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ ฝั่งโน้นนะคะที่เรามองเห็นเป็นร้านโจ๊กคุณแอมค่ะ ร้านโจ๊กร้านนี้ขึ้นชื่อค่ะ มีตั้งแต่สมัยคุณรตีเป็นเด็กนักเรียนนะคะ <laughs> ถึงปัจจุบันนี้ยังขายอยู่ค่ะ คงส่งต่อรุ่นต่อรุ่นกันน่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านขนมหวานอีกร้านหนึ่งค่ะ ร้านขนมไทยเรไรนะคะ ขึ้นชื่อค่ะ ร้านขนมไทยที่อยู่ภายในตลาดโต้รุ่งร่วมจิตนี้นะคะ ถือว่าอร่อยทุกร้าน อร่อยทุกอย่างค่ะ เห็นไหมคะ เยอะแยะเลยค่ะ ขนมไทยนะคะ ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง ขนมหม้อแกง เม็ดขนุนเหล่านี้ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ อันนี้กระยาสารทค่ะ นี่ โอ้ย หลากหลายชนิดเลยค่ะ นะคะ อันนี้คือภายในบริเวณ ถ้าคนไปนั่งรับประทานอาหารข้างในนะคะ ก็จะมีโต๊ะ ให้นั่งรับประทานได้นะคะ นี่ นี่ก็เป็นร้านขายขนมไทยขายน้ำเต้าทึงเต้าหู้นะคะ โอ้ยอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ
ถามเขาสิเป็นอะไร
ขนมหวานนะคะ
อันนี้ขนมเปี๊ยะ นี่เอานี้ถุงหนึ่ง
น้ำเต้าทึงค่ะ เต้าทึงร้อนเต้าทึงเย็นมีหมดนะคะมีหลากหลายชนิดค่ะ
เออเอาค่ะ ของแม่จะกินเอาถุงเดียว
มีกรอบก็มี
แล้วก็เอานี้อันหนึ่ง
นะคะ
แล้วก็เต้าถึงอันนี้ แปะก๊วย
โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ
แล้วแม่สแกนจ่ายด้วย
อืม
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาทางขอนแก่นนะคะ ถ้าตอนบ่ายๆค่ำๆนี้นะคะเดินมาแวะมารับประทานอาหารที่นี่นะคะ ที่ตลาดโต้รุ่งแผงลอยหรือตลาดโต้รุ่งร่วมจิตรขอนแก่นค่ะ